สวัสดีครับ ผมชื่อนายชงเหลี่ยม ได้แต่งเพลงเอง ชื่อเพลงว่า อ้ายทำบ่เป็นใจบ่ดำ อ้ายทำบ่เป็น ไม่ใช่ใจดำดอกนา อ้ายฮักน้องสุดชีวา แต่จนปัญญาฝีมือบ่มี อยากได้เครื่องบิน น้องจะนั่งบินบนร่อนฟ้า อ้ายทำบ่เป็นดอกนา เงินทำไร่นาบ่พอไปซื้อ ใจบ่ดำเหมือนคนบางกอก น้องบอกว่าชอบคนบางกอกมีเงินไปซื้อ ไอ้คนบ้านนอกคนกระจอกหน้าตาซื่อๆ ไม่มีปัญญาไปซื้อ จะทำด้วยมือ อ้ายทำบ่เป็น เอาหัวใจของอ้ายไปผ่า ควักมันออกมา ก็รู้ว่าดำหรือแดง น้ำตาไหลย้อย มองเนื้อกอยกำลังเปลี่ยนแปลง สาวบ้านสันกำแพง แก้มแดงเธอเปลี่ยนใจไป อ้ายเฮ็ดบ่ได้ ไม่ใช่ว่าอ้ายใจดำ หากจริงแม่ยอดงามคำ น้องจงเชื่อคำที่อ้ายว่าเอ่ย จะให้ขุดหนู ขุดปูหาปลาเหมือนเคย อ้ายทำได้หมดเลย น้องเอ๋ย จงเชื่ออ้ายแน่ อ้ายเฮ็ดบ่ได้ ไม่ใช่ว่าอ้ายใจดำ รักจริงแม่ยอดงามคำ น้องจงเชื่อคำที่อ้ายว่าเอ่ย จะให้ขุดหนู ขุดปูหาปลาอย่างเคย อ้ายเองทำได้หมดเลย น้องเอ๋ยจงเชื่ออ้ายแน่